สวัสดีครับทุกคน ผมสแตม LMTY เล่นมันทุกอย่าง วันนี้จะมาอัปเดตข่าว patch ตัวใหม่ของเกม Among Us ประจำวันที่ 3 เดือน 11 ปี 2020 กันนะครับ เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า patch ตัวเนี้ยเพิ่มอะไรไปบ้าง อย่างแรกที่จะพูดถึงเลยก็คือตัวเลือกตอนสร้างเกมใหม่ครับ โดยในตัวเลือกตอนปรับแต่งกฎของเกม จะเพิ่ม 2 ตัวเลือกใหม่เข้ามาครับ อย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาในเกม คือตัวเลือกให้โหวตโดยไม่บอกสีคนโหวตได้ โหมดนี้สามารถเข้าไปเลือกได้ที่ Anonymous Vote ครับ เมื่อโหมดนี้ถูกเลือกใช้งาน ทุกครั้งที่โหวตใคร ตัวคนโหวตจะขึ้นเป็นสีเทาครับ หมายความว่า เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนโหวตบ้าง เพราะมันจะไม่บอกสี ถึงจะกดข้ามโหวตก็ไม่บอกอยู่ดี เข้าทางสายปั่นเลยครับคราวนี้ ปั่นกันสนุกแน่ๆ ไม่มีใครจับได้ว่าใครกำลังโหวตใคร และอีกอย่างที่เพิ่มเข้ามา ซึ่งตัวเลือกนี้สำหรับคนเป็น Impostor จะถูกใจมากๆ นั่นคือเพิ่มตัวเลือกที่จะเลือกได้ครับ ว่าจะให้ขีดของ Task Bar ขึ้นตอนไหน เมื่อก่อนมันจะขึ้นโดยอัตโนมัติตลอดครับ ถ้ามีคนทำ quest เสร็จ แต่ตอนนี้เราสามารถปรับได้แล้ว ว่าจะให้มันขึ้นตอนไหน โดยจะเพิ่มตัวเลือกเข้าไปอีก 2 ตัวเลือกทำให้มีทั้งหมด 3 ตัวเลือกครับ ซึ่งจะมี 1 always คือให้มันขึ้นตลอดถ้ามีคนทำ task เสร็จ เหมือนที่เล่นกันตามปกติก่อนหน้านี้ 2 meeting ให้ขึ้นอัปเดตเฉพาะตอนที่มีการ meeting เท่านั้น ไม่ว่าจะเจอศพ หรือกดปุ่มฉุกเฉิน พอแยกย้ายแล้วขีดจะถูกแช่แข็งค้างไว้ และจะเพิ่มอีกทีตอน meeting เหมือนเดิม และ 3 never นั่นคือ task bar จะไม่ขึ้นเลยครับ มันจะหายไปเลย กลายเป็นช่องว่างในหัวใจ ซึ่งมันจะไม่ขึ้นจนจบเกมเลยครับ คราวนี้วิชาการแกล้งทำ task จะได้ใช้กันเต็มที่แน่ ๆ ในอนาคตเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการทำ task ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องฝึกเนียนกันไปอีกยาวๆเลยล่ะ อ๋อ ถ้าตัวเลือก Visual Task เปิดอยู่ เราก็สามารถใช้ตรวจสอบได้เหมือนเดิมนะครับ เพราะตัวเลือกแยกกันไม่เกี่ยวกับการโชว์ขีด task สิ่งที่เพิ่มเข้ามาต่อไปก็คือ การเพิ่มความสามารถของ Sabotage Communication ครับ ให้สามารถลบ log หรือประวัติข้อมูลว่าใครผ่านประตูไหนบ้าง ในด่านที่ 2 Mira HQ ได้แล้ว อันนี้จะช่วยทำให้ Imposter ได้เปรียบเช่นกันครับ เพราะด่านนี้ท่อจะมุดได้เยอะมากและเชื่อมกันหลายจุด การกดทำลาย Communication เพื่อลบประวัติตรงนี้เลยสำคัญมาก เพราะปกติจะมีคนมาชอบดูว่าใครไม่วิ่งผ่านเซ็นเซอร์บ้างทำให้คนดูเนี่ยสามารถจับ Imposter ที่มุดท่อได้ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถกดลบประวัติการผ่านเซ็นเซอร์ได้แล้วครับ ด้วยการพัง Communication นี่แหละ ต่อไปเราจะมุดท่อกันสนุกแน่นอน และตอนนี้เกมก็ได้เพิ่มสัญลักษณ์สำหรับ Task ต่อสายไฟด้วยครับ อันนี้ถือว่าเป็นการแก้ไขสำหรับช่วยเหลือคนที่ตาบอดสี เวลาแยกสีสายไฟไม่ออก ทีมงานได้เพิ่มสัญลักษณ์เข้ามาตรงขั้วของสายไฟเป็น4สัญลักษณ์ ให้เลือกจับคู่สัญลักษณ์ให้ตรงกัน ก็จะผ่านได้เหมือนการต่อสีปกติเลยครับ อัปเดตตรงนี้จะช่วยทำให้คนตาบอดสีเล่นเกมได้สะดวกขึ้น และสิ่งสุดท้ายที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ในตอน meeting เราจะเห็นกันหมดแล้วนะครับ ว่าใครแต่งกายชุดไหนเข้ามาประชุมบ้าง ลดความสับสนได้ เพราะบางคนงี้แต่งตัวชุดคุณหมอสีขาวมาเลย และไปฆ่าคน แต่คนเห็นก็เข้าใจผิดว่าสีขาวเป็นคนฆ่าซะงั้น ตอนนี้จะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว กลายเป็นแฟชั่นโชว์เลยว่าใครแต่งอะไร อยากสวยอยากหล่อแบบไหน ก็เข้าประชุมกันได้ตามสบายเลย สำหรับใครที่ยังไม่ขึ้นอัปเดตของที่เพิ่มเข้ามาใหม่พวกนี้ แสดงว่าตัวเกมของเพื่อนๆยังไม่อัปเดตนะครับ ให้ไปกดอัปเดตกันด้วย ถ้าใครเล่นในมือถือ ก็กดอัปเดตตัวเกมได้ที่ Play Store หรือ App Store ตามระบบปฏิบัติการได้เลยครับ ส่วนคนที่เล่นบน PC ก็อัปเดตผ่าน Steam ได้ตามปกติเช่นกัน แต่ถ้าใครเข้าไปเล่นแล้วมันขึ้น Error แบบนี้ ที่บอกว่าคุณกำลังเล่นเกมเวอร์ชันเก่าอยู่ ให้เราลองเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นก่อนครับ นอกจากเซิร์ฟเวอร์เอเชีย ไปอเมริกาเหนือหรือยุโรปก่อน จะช่วยแก้ไขปัญหานี้ได้ครับ เพราะตอนนี้ก็มีบางคนเข้าไม่ได้เหมือนกัน ถ้าทีมงานแก้ไขเสร็จแล้ว ก็น่าจะเล่นกันได้ทุกคน ทุกเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมครับ และนี่คือการอัปเดตข่าวของวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยที่มารับชมกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์วิดีโอนี้ และ Subscribe ช่อง LMTY เล่นมันทุกอย่าง อยากให้ช่วยกัน Subscribe เยอะๆนะครับ และต้องไม่ลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในโอกาสหน้า เพราะพวกเราคือ LMTY เล่นมันทุกอย่าง สวัสดีครับ